นี่ใครบ้าง นี่
นั่นภรรยา
ลูกชาย ฮะ
นั่นนั่นเมีย <laughs> ลูกชายคนโตก็ลูกสาว
อ่า ไอ้นน
อันนี้พี่สาวแหวน
อ๋อ พี่สาว
เกษียณอายุที่วัดป้อม
ละ
เป็นครู
อยู่วัดป้อม โอ้ วัดป้อมไม่เคยเข้าไปครั้งหนึ่งวัดป้อมทำไมอาจารย์อาจารย์สมภักดิ์สมภักดิ์ใช่ไหม สมภักดิ์เกษียณไปแล้วอยู่ไหน นานนะ แต่ก่อนเป็น เป็นนักปาฐกถา กลุ่มเดียวกันมันจะมี เจ้าคุณสมบูรณ์วัดเกต แต่ก่อนเป็นมหาสมบูรณ์นะ <coughs> เป็นมหาสมบูรณ์จันหอม จันสมพงษ์ แล้วก็วัด วัดบันแพ้วบันแพ้ววัดหลวงพ่อโฉม หลวงพ่อโฉมที่อาจารย์สุพจน์ แต่ก่อนนั้นนะเราก็ยังเป็นพระพระหนุ่มๆอายุ อายุเพิ่ง เจ็ดหกพรรษาหกพรรษาเจ็ดพรรษานะ ตอนนี้หลวงพ่อสมบูรณ์ก็แปดสิบแล้ว จันพงศ์ก็มรณะไปแล้ว จันพงศ์และจันหอมหลวงพ่อวัดโฉมก็มรณะไปแล้ว แต่เวนไปหา อภิปรายตามโรงเรียนเนี่ยตามโรงเรียน โรงเรียนสมฤดีโรงเรียน วัดป้อมโรงเรียนสคนสค ขยันนี่แต่ก่อนนะมันไม่ค่อยมีภาระอะไรนะ ขยัน ไปหาคุยธรรมะ ตรงนั้นตรงนี้ พอตอนนี้รุ่นนั้นหมดแล้ว รุ่นนั้นหมดแล้วรุ่นรุ่นใหม่ๆนี่ก็ไปหาสอนนะใช่ไหมเขาจะมีพระไปสอน สอนแล้วก็มี มีเขาเรียกอะไรครู ครูครู ครูปริยัตินิเทศ ปริยัตินิเทศ วันนี้เขาจะตั้งเป็น คณะขึ้นมาสอนโรงเรียนนั้นสอนโรงเรียนนี้ แล้วก็มีนิยพัฒน์ให้ทุกวันนี้แต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนเราหาไปไปหาเทศเอง ทุกวันนี้เขา ให้นิยพัฒน์ เป็นค่าบำรุงพระนิเทศปริยัตินิเทศ ก็ดีนะ ให้การสนับสนุน เหมือนสำนักปฏิบัติธรรม ที่จริงวัดเราเนี่ยเป็นสำนักปฏิบัติธรรม วัดแรกในประเทศไทยเลยนะ แต่หมายถึงว่าวัดแรก ตอนนั้นพันโทพันตำรวจโท อะไรอุดม อุดมเขามาเป็นผู้ผู้เป็นเป็นเอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร กรมการศาสนาเขาเรียกอะไร สำนัก อยู่ที่พุทธมณฑลนะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเออ เขามาเป็นตอนนั้นพันตำรวจโทอุดม ชื่ออะไรชื่ออุดมนามสกุลอะไรไม่รู้ เขาเขาเขาธรรมะดี นี่แหละระดมให้วัดไปประชุมแล้วก็ตั้งเลย ตั้งตั้งงบประมาณให้เลยนะ ตั้งงบประมาณปีละหกหมื่นหกหมื่นก็ทำมา ตะเวน เอาเรานี่เป็นก่อนเพื่อนต่อมาก็วัดเจตมาเป็น พอวัดเจตมาเป็นเจ้าคุณสมบูรณ์ท่าน ตอนนั้นเป็นพระ เทพสาครมุนี ก็มาเป็น พอ นายนายแพทย์เป็นนายแพทย์นะพันตำรวจโท พอนั้นเกษียณไปก็ หมดไปเลยหมดไปกับ คนเกษียณก็ประมาณไม่มี พอประมาณไม่มีก็เลยมาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมใหม่ ตั้งใหม่ มาตั้งใหม่เพิ่งมาตั้งปีห้าเจ็ดนี้ มาเริ่มใหม่ ก็เลยมีสำนักปฏิบัติธรรมทั่วประเทศเลยตอนนี้ แต่ก่อนนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ ผู้ไอ้ที่ ผู้อำนวยการสำนักพุทธเป็นคนตั้งตั้งขึ้นมาเลือกขึ้นมา แล้วก็ให้งบมา ล่วงหน้าเลย ต้นปีก็โอนมาให้เลย ไม่ต้องรายงานโอ้โห ปีละหกหมื่น เอามาวัดเจตมาขอแบ่ง อะไรวัดเจตมาขอแบ่ง สมศักดิ์เยี่ยมสวัสดิ์มาขอแบ่ง ขอแบ่งก็เลยให้ไป ให้แบ่งไปทางโน้น งบประมาณ ของหลวง เอามาใช้ก็ต้องรายงานนะ ต้องรายงานต้องทำเรื่องรายงาน ถึงจะ ก็เลยเลยท้องหลังมาก็เลยแม่แม่ขี้เกียจ ขี้เกียจทำรายงาน อยากจะมาดูก็มาดูเอง อยากจะให้ก็ให้งบ แต่ให้มาแล้วทำไมทำรายงานทำ ว่า ใช้จ่ายอะไรบ้าง แบบรายงานมี รูปแบบทำซีดีทำอะไร ส่งไปให้เขาดู แล้วบอกโอ้ยมันไม่มีเครื่องมือแล้วเนี่ยมันมีแต่ ไมโครโฟนกับคนนี่แหละเท่านั้นแหละ เครื่องมือมันไม่มีเมื่อก่อนนั่นนะ เครื่องมือพวกสื่อสารพวกนี้ยังไม่พร้อม ปัจจุบันนี้ก็พร้อมแล้ว อยากรู้อยากได้มาหาเอาแต่ก็ไม่ทำรายงานเหมือนกันนะ อยากรู้มาดูเอาเนาะ ถ้าให้ทำขี้เกียจทำ ทำไปก็เท่านั้นแหละ เสียเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลา แต่เราอยากดูว่าทำอะไรให้มาดูเอา แล้วก็ให้มาทำเอาเอง พอเรารายงานให้ไปแล้วก็เอาผลงานของเราไป เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้ว มันก็ดีอยู่ช่วยคนนะแต่ว่ามันเสียเวลาเรา ก็เลยให้มาดูเองมาทำเองแต่อยากได้ให้มาทำเอง อยากได้ผลงานให้มาทำเอง เพราะเราไม่ไม่ได้ใช้งบประมาณของหลวง ทำหน้าที่เผยแผ่ โยมก็ทำได้นะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อยู่สถานีตำรวจก็เป็นตัวอย่างให้ตำรวจใช่ไหม อยู่โรงพยาบาลนั่นก็เป็นตัวอย่างให้โรงพยาบาลอย่างเงี้ยอยู่โรงเรียนก็เป็นตัวอย่างให้โรงเรียน อยู่หมู่บ้านก็เป็นตัวอย่างให้หมู่บ้าน อยู่ตามวัดตามวาต่างๆก็เป็นตัวอย่างให้กันและกัน มันก็เป็นการเผยแผ่ไปในตัว พอพระพุทธเจ้า บอกว่าอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ฝาก พระศาสนาไว้กับท่านเหล่านี้ ให้ท่านเหล่านี้เป็นผู้เรียนรู้ศึกษา ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ เพราะว่าคำสอนของพระองค์เป็นประโยชน์กับโลกอย่างมาก ยิ่งเผยแผ่ออกไป เข้าถึงจิตถึงใจ ของผู้เรียนรู้ศึกษาปฏิบัติแล้วก็ยิ่งเกิดความ ร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นต้องช่วยกัน ช่วยกันเผยแผ่ โดยทำตัวเองเป็นตัวอย่างนี่สำคัญนะพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาตัวเองเป็นตัวอย่าง เพราะเวลาท่านท่านพูดท่านก็ว่า ท่านจะใช้คำว่าตถาคตคือสรรพนามแทนพระพุทธเจ้าพระองค์ใช้คำว่าตถาคตตถาคต รู้เองเห็นเอง รู้เองเห็นเอง คือสิ่งที่ที่เอามาสอนนั่นคือรู้ว่ามันเกิดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้รู้เองเห็นเองพิสูจน์มาเองแล้ว จึงเอามาบอกไม่ใช่ว่าจำจากคนนั้นมาบอกจำจากคนนี้มาบอกรู้เองเห็นเองพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ว จึงมาบอก นั่นถ้าเอาพระองค์เอาเอาพระองค์เองเป็นเครื่องยืนยันขนาดนั้น ไม่ใช่ว่า สอนเขาเฉยๆแต่ตัวเองไม่เคยทำนี่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับ จำคนอื่นมาพูดแต่ว่าตนเองทำไม่ได้ มันก็เลยขาดความเชื่อมั่น แต่พระองค์ ไม่ได้จำจากคนอื่น ถึงจำก็ทำได้ตามนั้นแล้วจึงเอามาบอกเหมือนคำสอนของพุทธเจ้า แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ที่ พระองค์นำมาตรัส เช่นสัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งหยะทั้งปวงกุศลสูปสัมปทา การทำแต่ความดีสจิตตปริโยทพนัง การทำใจให้แจ่มแช่มชื่นผ่องใส เอตังพุทธานาศาสนังนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาแล้ว และพระองค์ก็มาพูดต่ออันนี้คือเป็นเครื่องยืนยันว่า คำพูดนี้มันถึงที่สุดแล้วจะต่อไปอีกจะเสริมไปอีกหรือว่าจะตัดทอนอีกไม่ได้ พุทธเจ้า องค์ไหนองค์ไหนมาตรัสรู้ ก็ต้องพูดอย่างนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ก็ต้องรู้อย่างนี้ รู้ไม่ถึงก็ไม่ใช่รู้เกินไปก็ไม่มีแหละ คือที่สุดเลยความความรู้ขนาดนี้ คำพูดนี้ครอบคลุม ครอบคลุมทั้งหมดเลย คนเราถ้าไม่ทำชั่วทำแต่ดี มันจะไม่ดีได้ยังไงเนาะ แต่ที่มันทำดีบ้างชั่วบ้างมันก็ได้ดีบ้างได้ไม่ดีบ้างแน่อันนั้นคือ คือผลมันก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าคุณทำดี โดยตลอด คุณก็ต้องได้รับผลดี โดยตลอดมันก็มีดีบ้างชั่วบ้าง มันก็เลยมีเป็นบางช่วงบางจังหวะก็ดีบางจังหวะก็แย่ นั่นคือผลคือผลของมันผลของสิ่งที่เรา ทำมา นั้นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงวางเป็นหลักว่าต้องทำดีเท่านั้น ถ้าไม่อยากให้สิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นก็ต้องทำดีเท่านั้น แต่เราทำทั้งดีไม่ดีผสมประสานกันมาเมื่อ สิ่งที่ดีให้ผล เราก็ต้องเข้าใจ สิ่งที่ไม่ดีมันให้ผลเราก็ต้องทำใจ ทำใจให้มันได้ทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันเป็นผลงานของเราเอง อย่าไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่าไปโทษโลกโทษอากาศ โทษคนโน้นโทษคนนี้ พระพุทธเจ้าย้ำว่ากัมมัสสโกมหิ ก็กรรมของเรานั่นเองแหละ กรรมของเรานั่นเอง ถึงได้มาเกิดตรงนี้ ประเทศนี้กรรมของเรานะถ้าเราไม่มีกรรมเกี่ยวกับประเทศนี้โน่นไปเกิดรอบๆชายแดนนั่นนะหรือก็ไปเกิดนู่นทะเลทรายนั่นนะ เดี๋ยวไปเกิดนู่น ยุโรปอเมริกานั่นนะ นั่นก็คือกรรมของเขาเขาทำไว้ตรงไหนมันก็ต้องไปเกิดตรงนั้นไปเป็นเช่นนั้น พวกเราทำกรรม เช่นนี้ไว้เราก็ต้องมาเกิดอย่างนี้ มาเกิดตรงนี้แล้วก็ต้องเป็นเช่นนี้ ถามว่าผลงานของใคร ก็ผลงานของเราเอง พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกไปว่าเป็นผลงานของพระพรหมหรือเทวดาหรือว่าสิ่งโน้นสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เช่นนั้นเช่นนี้แต่ประการใด แต่มันหมายถึงผลงานของตัวเอง ที่เราทำมาเราก็เกิดผลให้ กับตัวเราเอง พอเกิดผลกับตัวเราแต่ละคนก็เกิดผลเกิดผลดีผลดีผลดีโอ้มันก็ดีไปทั่วแหละ แต่ถ้าเราดีแต่คนอื่นไม่ดีทีนี้ มันก็กวนกัน กวนกันนะ พอข้อคำสั่งของพระเจ้าว่าให้ดีทั้งหมด มันถึงจะสมบูรณ์ แต่ว่าดีทั้งหมดได้ไหมไม่ได้ เมื่อไม่ได้อ้าวก็ต้องยอมรับ ว่าแต่ในโลกนี้มันจะมีทั้งดีไม่ดีแม้พระพุทธเจ้าเองก็ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ พระองค์จึงสอนว่า พุทธสโลกธรรมเมหิจิตตัง ยัสสนกัมปติ โลกธรรมนี่ ไม่ว่าจะเป็นพุทธเจ้าพระอรหันต์ ปุถุชนคนดีคนชั่วทั่วไป ต้องเจอต้องเจอนะ พุทธเจ้าก็เจอพระอรหันต์ก็เจอ นะบุคคลทั่วไปก็เจอคนดีคนชั่วเจอหมด แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าใคร จะต้านทาน จะต้านทานโลกธรรมนั้นได้ แต่เราก็มองไปในแง่ดี เช่นฝ่ายดีฝ่ายดีมีอะไร มีลาภ มียศ มีสุข มี สรรเสริญในฝ่ายดีนะ ฝ่ายไม่ดีมีเสื่อมลาภมันมันอยู่คู่กันนะ เสื่อมยศนะ ทุกข์แล้วก็นินทานี่คือฝ่ายไม่ดี มันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละเลยท่านเลยจับเป็นคู่ว่ามีลาภเสื่อมลาภ ก็มันมีลาภ มันเสื่อมลาภถึงจะเกิดขึ้นได้คนไม่มีลาภมันจะเสื่อมได้เหมือนมียศเขาก็ต้องถอดยศเวลามันเสื่อมยศ มีตำแหน่งเขาก็ถอดตำแหน่ง แต่ไม่มีตำแหน่งจะถอดได้ไงเหมือนอย่าง อาตมาก็เป็นตำแหน่งเจ้าอาวาส ถ้าทำไม่ดีเขาก็ถอดเจ้าอาวาสนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งตำบลอำเภอก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องถูกเขาถอดตำบลอำเภอจังหวัดหรือภาคนะ สมมติเขาถอดภาคไปอย่างเงี้ยเนี่ย เขาถอดภาค ที่ภาคบ้านเราเขาเรียกอะไรนะแต่ถามคุณ ต้องถามคุณนายนกกันว่าภาคอะไร มันเป็นคำพูดที่ คำพูดหยาบนะ แต่ภาคอีสานเขาว่าพูดหยาบ ถ้าออกว่าบักภาคก็หนักนี่ มันเป็นคำด่า คำว่าภาคนี่ แต่ว่าภาษาไทยมันแปลว่าส่วนแปลว่าส่วนแปลว่าเขต นั้นไม่มีให้ถอดก็มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยถ้ามีมันก็ต้องเสื่อม ที่ไม่เสื่อมโดย ทำความผิดมันก็ถึงเวลาเราก็จะเสื่อมจากมันมันต้องหมดอายุความเออหมดอายุไข หมดอายุเวลาที่ทำงานแล้วก็ถอดออกเปลี่ยนใหม่ แต่เสียดาย ก็เป็นทุกข์เลย นั่นนะมีลาภเสื่อมลาภมียศ เสื่อมยศนะมันคู่กันนะ มีนินทาสรรเสริญคู่กันตลอด มีสุขมีทุกข์มันจะคู่กันตลอดนั่นนี่เขาเรียกว่าโลกธรรม พระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยสานกัมปติเราลงมาอยู่กับโลกธรรมจะต้องเจอมัน แต่มันเมื่อเจอมันจะต้องบริหารจัดการมันให้เป็น ถ้าไม่งั้นทุกข์ ทุกข์ทำไม่เป็นจะบริหารจัดการไม่ถูกทุกข์ สุดท้ายนั่นนะ ทุกขังปปโปติท่านใช้ว่าทุกขังปปโปติสุดท้ายต้องประสบทุกข์ถ้าทำไม่ดี สุขขังปปโปติสุดท้ายก็ต้องประสบสุขถ้าทำดี พระพุทธเจ้ายืนยันไว้เลย วันนี้วันดี วันคล้ายวันเกิดท่าน พันพันตำรวจโทหรือเอกโทนะ พันตำรวจโท ประธานเนาะเออนึกตั้งนานไว้ ท่านประธานนะเรียกท่านประธานท่านประธานนะถ้าไปแถวกรุงเทพต้องเรียกว่าท่านประธานนะ เปิดทางให้เลยนะ เพราะท่านอยู่กรุงเทพเลยเปิดทางให้เลย ทางโยม เนี่ยลืมชื่อแล้วนึกไม่ออกนะเอาลืมลืมอันนี้ดีกว่า ความจำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จำไม่ค่อยดีนะคุณธราวุฒิใช่ไหม ธราวุฒิ โชคสิริวัล ธราวุฒิโชคสิริวัลนะทำบุญวันเกิดวันนี้อ้าว คุณธราวุฒิโชคสิริวัลพร้อมครอบครัวนะ ทำบุญวันเกิดโอ้นี่หลายหลายวัดเลยนะ วัดป่ามหาชัย หนึ่งหมื่นบาท วัดเขาภูนกห้าพัน ภูมะเดื่อห้าพันพุทธเคียนอีกห้าพัน ไก่นากลางอีกห้าพันโอ้ รวมเป็นหนึ่งสอง รวมแล้วเป็นสามสามหมื่นโมทนาสาธุ อืม ได้บุญทั่วกัน วันที่วันที่ ที่สิบสาม ที่สิบสามไปไก่นากลางสิบสามพฤษภาไอ้สิบสามมิถุนา สิบสามมิถุนา ทางฉลองเขาจะไปฉลองไปฉลองเมนอีกแล้ว ทำเสร็จแล้วไปฉลองไปรอบหนึ่งนะ คนทำจริงๆอยากจะไปฉลองเองเอาไป ดีเท่านั้นแหละ ขออนุโมทนา สุขกายสุขใจ ชีวิตสดชื่นแจ่มใส ไม่มีทุกข์โศกโรคภัยเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย นั่นคือ สุดยอดปรารถนาของมนุษย์ ที่เราทำมาค้าขายทำมาหากิน เพื่อได้ทรัพย์สินเงินทองมาก็เพื่อสุขภาพ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขอบอุ่น อบอุ่นให้มีความสุขอยู่กับการทำความดีนะ มีความสุขอยู่กับการไม่ทำบาปนั่นแหละคือ ปกติจิตที่ควรฝึกเช่นนั้นอย่าไปมีความสุขอยู่กับการทำบาป จงมีความสุขอยู่กับการไม่ทำบาปพระพุทธเจ้ายกย่องตรงนี้ เราอาจจะบอกเรามีความสุขอยู่กับการทำดีก็ใช่ แต่มันมันก็มีช่องอยู่ดังนั้นท่านจึงท่านจึงพูดกันไว้อีกว่า จงมีความสุขอยู่กับการไม่ทำบาป ถ้าทำปุ๊บนี่มันมันมันเสียใจทันที ทำบุญก็ดีใจแต่ว่าไม่ทำบาปจะภาคภูมิกว่าภาคภูมิใจกว่าเหมือนเราเห็นของ มันมีโอกาสที่จะขโมยนะแต่เราไม่ขโมยม้วนภูมิใจนะ เห็นมันมีสิทธิ์ที่จะฆ่ามันนะ แต่โอกาสแล้วเนี่ยแต่ไม่ฆ่าเนี่ยภูมิใจมากเหมือนหลวงปู่ขาวท่านท่านท่านเล่าประวัติท่าน ท่านปู่ขาวท่านโว้ท่านถือดาบจะฟัน ภรรยาเนี่ยนะถือดาบเพราะภรรยามีชู้จะซื้อดาบฟันเลย นึกได้จะยกดาบไปแล้วนะนึกได้ว่าอู้ถ้าฆ่าถ้าฆ่ามันมันก็ตายเราก็ติดคุก ลูกอีกเจ็ดแปดคนโอ้ ก็ทุกข์หนักไม่มีใครเลี้ยงทำไง ยั้งใจได้ตอนนั้นน่ะ วางดาบเลย ลาญาติพี่น้องมาบวชเลยนะปู่ขาวอนาลโย สำคัญนะ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นองค์สำคัญ เราเดี๋ยวภูมิใจ กับที่เห็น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  <coughs> ลู่ทางทำอยู่แต่เราไม่ทำนี่แหละคือภูมิใจ มันแตกต่างกับคนที่แสวงหาจะทำนะ ดันทุลังจะทำให้ได้นี่นี่มันมันน่าโมโหดีนะ มีช่องทางแต่ไม่ทำ นั่นแหละคือความภูมิใจ แต่ถ้าว่าไปตามกระแสนี่ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย หมายถึงว่าไหลตามน้ำเหมือนเขาว่ากินตามน้ำก็ผิดเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้ มุ่งมั่นตั้งใจในอรรถในธรรมจริงแล้วแม้จะอย่างไรก็แล้วแต่ มีโอกาสก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่ถูกต้องไม่ทำเด็ดขาดนั่นแหละท่านจึงเรียกว่า ให้มีความสุขอยู่กับการไม่ทำบาป ตั้งใจรับพรทีนี้ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีเท ขายุโกภวสาภิ วิวาจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีเท ภวะสัพพิติโย วิวัจจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีเท ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุ ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏ ติอายุอโนสุขัง ภะลังสัพพพุทธานุภาเวนัสัพพธรรม นุภาเวนัสัพพสังฆานุภา นะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเทนังรัตนัง อนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมัง ทานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะสาวกา สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพ อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ ทุนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโก ตะโกนสิริวัตโกนยสวัตโกภลวัตโก วันวัตโกสุขวัต โหตุสัมปทาทุกขโรกปยาเวรา กาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินา ตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภกยัง พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาน สาจะอายุจะชีวเสียทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ปันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ปันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ